ชมนะครับอ๋อขอเตะจมูกหน่อยลูกมากินเร็ว ตุ้งเลยตุ้งเลยเมื่อกี้บอกไปหนองนิดอ่ะ เอาตุ้งแล้วตุ้งแล้วเออได้ตุ้งแล้ว เออได้ตุ้งแล้วบางกิมเฮ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดมากมาก เอ้ยมาลูกมามา โอ้ยสุดยอดเลยมาแล้วนัว อือหือ อือหืออย่าข้าวไปจักลูกอีกตุ๊กตบ มาเร็วเป็นบุญเป็นบุญเป็นบุญ นู่นนู่นไปนู่นแล้วนู่นนู่นขึ้นตานู่น มามามามั่งดิเพื่อกรองเพื่อเบือ
เอามาคนอื่นมั่งคนอื่นมั่ง แล้วก็ ไม่เห็นบิดซิ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด